ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ YouTube ช่องเบนซ์ รถไถซิ่งครับครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ บอกสูตร แนวทางการตัดนิ้วเฮ็ดตู้เบาไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ได้มาบอกสูตรนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ การหนุนฝาตู้นะครับ การหนุนฝาตู้นะครับ หรือว่าการยกฝาตู้นะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ บางคนก็ว่าไปซื้อเขามันก็แพงนะครับ อยากเฮ็ดเอาเองนะครับก็บอกสูตรแหน่นะครับกะมื้อนี้ก็สิมาบอกนะครับบ่มีหวงครับบ่มีหวงนะครับ บอกไปแล้วนะครับ บอกไปแล้ว อย่าไปคิดว่าบอกไปแล้วเขาสิได้ดีกว่านะครับ มันบ่มีทางนะครับ การที่เขาสิได้ดีกว่าก็คืองานเขาเฮ็ดเรียบร้อยหรือเฮ็ดบ่เรียบร้อยนะครับก็สิประมาณนี้นะครับกะเหล็กที่ใช้นะครับก็เป็นเหล็ก นิ้วหนึ่งนะครับ นิ้วหนึ่งนิ้วคูณนิ้วนะครับเหล็กนิ้วคูณนิ้วครับ เส้นละตอนนั้นซื้อก็เส้นละ200นะครับเส้นละ200เหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับเส้นละ200ใส่อยู่2เส้นนะครับ ใส่อยู่2เส้นนะครับเฮ็ดประมาณนี้นะครับแนมเห็นนี่ก็ผมว่าแนมเห็นนี่ก็สิพากันเฮ็ดเป็นแล้วนี่แนมเห็นนี่ครับ มาเบิ่งนะครับว่าเราต้องเฮ็ดอันดับแรกต้องวางแผนจั่งใดก่อน อันดับแรกนะครับก็ต้องหาเงินไปซื้อเหล็กก่อนครับ อันดับแรกแล้วก็ไปร้านเหล็กนะครับ หาเงินไปซื้อเหล็กแล้วก็ไปร้านเหล็กซื้อเหล็กนิ้วคูณนิ้วแหน่จั่งซี้เอาสองเส้นนะครับสองเส้นเส้นเดียวเฮ็ดบ่ได้ครับเส้นเดียวเฮ็ดบ่ได้นี่ครับต้องเอาสองเส้นนะครับเส้นเดียวเฮ็ดบ่ได้ครับเมื่อเราเอามาแล้วนะครับซื้อมาแล้วนะครับซื้อมาแล้วเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ซื้อมาแล้วเราก็หาคนนะครับ มายกฝาตู้ลงก่อนนะครับ ต้องยกฝาตู้ลงไปข้างล่างนะครับบ่ซั้นเชื่อมบ่ได้ครับ ยกฝาตู้ลงไปแล้วก็ต่อไปก็เสียบปลั๊กนะครับตั้งแต่เสียบปลั๊กมาเลยนะครับ ยกอุปกรณ์ออกมานะครับบ่ว่าสิเป็นตู้เชื่อมไฟเบอร์หินเจียนะครับตลับเมตรเมจินะครับ หรือดินสอขีดหมู่นั้นนะครับ ก็เอามานะครับก็นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะครับเนาะเราก็มานี่ครับเอาตลับเมตรวัดนะครับ วัดช่วงนี้นี่ วัดไปเลยนี่ช่วงนี้ วัดไปเลยครับ วัดช่วงนี้นะครับ วัดเข้าขอบในนะครับ เส้นนี้ก็สิวัดเข้าขอบใน หรือสิตัดเข้ามุมก็ได้แต่ผมบ่ตัดครับ ผมขี้คร้าน ดึงมาเลยครับ ดึงมาเลยกะเนี่ยตัดดูดซ้ำโอ้ย นี่ครับก็ดึงมาก็วัดประมาณนี้นะครับก็ ประมาณนี้ก็เอ้านี่เสมอนี่เลยนี่ นี่เหล็กกรอบนอกนี่ เสมอนี่นี่ เห็นบ่ครับนี่เสมอนี่นี่เสมอ ฝา เหล็กตัวนี้นี่เสมอด้านในนะครับ แล้วบัดที่นี่เหล็กตัวนี้มันก็สิมาปิดพอดีก็สิเสมอกันครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ก็วัดประมาณนี้แหละครับ เฮาสิใส่เหล็กตัวนี้ อยู่จักเส้นนะครับ1 2 3 4 4เส้นนะครับตัดซ้ำกันนี่มา4เส้นครับ4เส้นแล้วก็ตัดนี่2ครับ นี่แล้วก็วัดนี่ครับนี่ วัดนี่ลงมาตามฝาตู้นะครับวัดลงมา ตัด2เส้นครับ นี่ครับได้2เส้นแล้วก็ ต่อไปได้2เส้นแล้วก็เอาออกมาก่อนเส้นหนึ่งนะครับ ออกมาก่อนเส้นหนึ่งนี่ตัวยาวนี่เส้นหนึ่งนะครับออกมาเพื่อหยังนะครับเพื่อที่เราสิขีดเจาะรูนะครับเจาะรูนี่เจาะรู เจาะรูให้มีตัวล็อกนะครับคันบ่เจาะก็บ่มีตัวล็อกครับเอาไปเกี่ยวกับตู้กับพื้นะครับ ก็บ่ได้อีกนะครับต้องเจาะนะครับเฮ็ดตัวล็อกดีๆนะครับ ตัวนี้ก็มาเข้านี่คือเก่านะครับมาเข้านี่คือเก่า ตัวนี้คือผมเชื่อมติดกับฝานะครับผมเชื่อม ก็สิเชื่อมบ่งามปานใดนะครับตัวนี้ผมก็เฮ็ด ตอน2 ทุ่มนะครับมันเขาไปซื้อเหล็กมาให้รถเข้าบ้านคือเมียนมันโลดครับ เหลื่อมมาบๆไทบ้านว่าแต่ ไทบ้านนี่ว่าแต่ ฝนสิตกแล้วครับมันเหลื่อม ตู้เชื่อมนะครับเชื่อมเหล็กมันเหลื่อมอยู่แล้วครับยามคืน ก็สิ เป็นการเชื่อมที่แบบบ่ได้เชื่อมเบิดนะครับ เชื่อมจุดเว้นจุดนะครับนี่ก็คือกันนะครับซุหม้องจุดเว้นจุด แต่ว่ากรอบมันนี่ห้ามจุดเว้นจุดนะครับคันใส่ได้หนาๆก็ใส่ไปเลยนะครับกรอบมันนี่ นี่พวกห้อยต่อจั่งซี้นี่ครับ ก็คือเหล็กที่เราเฮ็ดเป็นกรอบของตู้นี่ เราเชื่อมหนาไว้นะครับแล้วเมื่อเรามาแท็กเข้ากับตู้นี่ เราก็ต้อง แต้ม ห่างๆไว้นะครับเพื่อหยังนะครับเพื่อว่า ยามเราอยากขายรถอยากหยังนะครับอยากเฮ็ดรถ อยากเฮ็ดใหม่จั่งซั้นมันก็เฮ็ดง่ายนะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็น2นิ้วมันก็เจียออกง่ายนะครับ ต่อไปนะครับมันก็บ่แน่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ เมื่อใดตัวนี้แล้วนะครับก็เจาะรูนะครับเจาะรู เจาะรูนี่ทาบแล้วเจาะครับ เจาะรูให้มันลงให้มันได้ลงล็อกเก่าได้นะครับ ลงล็อกเก่าได้โอเคครับข้างนี้นะครับก็รูไปแล้วนะครับก็ข้างนี้ก็คือกันนะครับนี่เจาะรูนะครับให้มันลงล็อกได้ครับ นี่ครับเมื่อเรารูข้างนี้แล้วนะครับ มันก็สิมีข้างหลังนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับจุดนี้มันบ่ถึงก็บ่เป็นหยังนะครับมันก็ได้อยู่นะครับคันยกสูงประมาณ2นิ้วนี่ มันก็สิได้เพิ่มข้างนี้มานะครับ มันก็สิได้เปลี่ยนโช้คนะครับถ้ายก ประมาณ2นิ้วครับได้เปลี่ยนแน่นอนครับ ได้ต่อพวกนี้นะครับขึ้นมาอีกนะครับ หรือบ่ได้ใส่เลยก็มีนะครับบ่ได้ใส่ก็บ่เป็นหยังครับ ครับส่วนมากเขาก็บ่ค่อยได้เปิดนะครับ แต่เมื่อยกฝาตู้แล้วเพราะว่าหยังครับเพราะว่ามันบ่ค่อยติดนะครับถ้ายกแล้ว เกี่ยวหนาๆ นี่ได้เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อฮู้ข้างนี้แล้วนะครับ ก็มาเบิ่งข้างหลังนะครับ ว่าเฮาสิหนุนขึ้นแนวใดนะครับ กะที่จริงน่ะชุดขายก็มีนะครับ แต่บางคนบ่อยากไปซื้อเขาครับ อยากเฮ็ดเอาเอง เฮ็ดเองก็งบก็ประมาณ 600 นะครับ ซื้อเขาก็หลายพันอยู่นะครับ นี่ครับ ครับ มาเบิ่งข้างนี้นะครับ มาเบิ่งข้างนี้ เฮาแนมเห็นหลักๆ เลยก็ต้องตัวนี้นะครับ แต่เดิมบ่แม่นแบบนี้นะครับ มันสิเป็นไปติดกับด้านล่างนะครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งข้างล่างดีกว่าครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ เอาครับ นี่มาเบิ่งข้างล่างนะครับ มันสิฮู้เลยนะครับ เดิมๆ นี่มันสิมาติดนี่นะครับ นี่ ติดนี่ก็คือติดตัวเก่ามันนะครับ ตัวนี้คือผมหนุนขึ้นไป หนุนขึ้นไปให้มันเสมอกับฝั่งนั้นนะครับ ก็คือต้องเจาะรู แล้วก็เปลี่ยนน็อต ใส่น็อตยาวกว่าเก่านะครับ ก็สิย้อนแสงจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เปลี่ยนน็อตนะครับ เปลี่ยนน็อต แล้วก็เปลี่ยนน็อต ตัวนี้คือผมเอาเหล็กวางยาวทาบยาวไปเลยนะครับ บ่ตัดนะครับ ขี้คร้านตัดครับ ขี้คร้านตัด ซื้อเหล็กมาสองเส้นต้องใส่ให้เบิดครับ จั่งซี้มันก็สิดีอย่างนะครับ มันได้ยาวนะครับ มันก็ถือว่าดีนะครับ ได้ยาวๆ จั่งซี้นะครับ ถามว่ายกแล้วมันสูงบ่นะครับ มันก็บ่สูงนะครับ นี่มันแนมเบิ่งข้างหลังนี่ก็คือรถบ่ได้ยกฝาตู้เลยนะครับ แบบหมกๆ เลยนะครับ นี่ครับ มีประมาณนี้ แล้วมันก็สิได้เปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือน็อต เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ นี่นะครับ น็อตนี่ เปลี่ยนนะครับ ใส่ยาวกว่าเก่าครับ ตัวเก่ามันสิสั้นๆ นะครับ มันสิเป็นตัวหมุนคล้ายๆ ตัวทีนะครับ หรือบ่เปลี่ยนก็ได้ เอาไปให้โรงกลึงนะครับ กลึงออกให้นะครับ เอาให้โรงกลึงกลึงออกให้ประมาณจักนิ้วหนึ่งนะครับ ส่ำเฮายกนั่นแหละครับ กลึงออกนิ้วหนึ่งบอกเขานะครับ เขาก็กลึงออกให้นะครับ แต่ผมตอนนั้นผมเฮ็ดตอนคืนนะครับ บ่ได้ไปกลึงนะครับ ก็นี่แหละครับ ใส่ได้คือกันนะครับ แล้วก็ใส่เป็นกุญแจหมุนเอาครับ นี่ ก็คือน็อตตัวนี้นะครับ นี่ น็อตนี้ครับ นี่ นี่นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนยาวกว่าเก่านะครับ นี่ครับ ก็สิมีประมาณนี้นะครับ คันแนมเบิ่งดีๆ นะครับ ส่ำบ่ได้ยกนะครับ แต่ว่าถามว่าเบาบ่นะครับ แต่อยากให้เบากว่านี้ก็คือต้องยกขึ้นอีกนะครับ แต่ผมบ่ยกนะครับ มันบ่งามนะครับ มันสูงหลายมันบ่งามครับ แต่มันเฮ็ดงานดีอยู่นะครับ แต่มันบ่งาม มันเกินทรงรถเกินไปนะครับ นี่ครับ ก็มาประมาณนี้นะครับ ก็ยกประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ เหล็กนะครับ นิ้วคูณนิ้ว ก็เส้นละ 200 นะครับ ซื้อตอนนั้น ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าจักบาทนะครับ ทุกอย่างขึ้นเบิดนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ นี่ครับ ก็สิมีประมาณนี้นะครับ สำหรับเทคนิคนะครับ แนวทางการหนุนฝาตู้หรือว่ายกฝาตู้นะครับ นี่ครับก็สิสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ โอเคครับผม คันมักคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม YouTube แล้วก็แฟนเพจเบนซ์ รถไถซิ่งนำนะครับ จะได้ก็ฝากแชร์ลงกลุ่มนะครับ แชร์ลงหน้าเฟซนะครับ แชร์ให้หมู่เบิ่งนะครับ แบ่งปันความรู้ แบ่งปันประสบการณ์กันไปครับ โอเคครับผม คันมักคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอีกเทื่อนึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ